หลงไหลนี่ตัวฉัน
โอ๊ยตาย
จงหลงไหลจงเสพสุขในกายฉัน
โอ๊ยตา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 ยสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ๊ยตายแล้วทำไมหล่อนสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ คือน้องก็ไม่อยากขัดไงเห็นคุณพี่เพลินเพลินเคิมเคิมอยู่แหมพอมีพลังนี่ก็โอ้โห
นี่คุณพี่
มาเต็มเลยนะคะคุณพี่
ก็นี่คุณพี่ใส่เมื่อกี้คุณตากล้องเขายืนอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับคุณพี่ก็ใส่คุณน้องขาคุณพี่ก็ใส่เสื้อตัวนี้มานะคะเห็นไหมครับมันก็จะดูแบบ
ค่ะ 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 อ๋อคืองงงงงงงหน่อยเอาสะกดจิต
สะกดจิตสะก ดจิต จงหลงไหลในตัวฉัน
คุณพี่คะแต่คือตากล้องไปแล้วนะหายไปหมดเลย
จงเสพสุขในกายฉัน ตายแล้วเป็นเพราะหล่อนนี่แหละ
อีกแล้วเอ๊ะอะไรโทษน้องตลอดเลย
เมื่อกี้เนี่ยนางชะนีเป็นเพราะหล่อนนี่แหละเป็นเพราะหล่อนนี่แหละ
ดูสิคะเพียงขวัญโดนแกล้งแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเพราะหล่อนนี่แหละท่านผู้ชมค่ะเมื่อกี้อ่านไปได้ทั้งครึ่งเทปแล้วนะคะ
ทำไมคะ แบตหมดค่ะ
ตายเป็นเพราะหล่อนนี่แหละสารเลวที่สุดเลย
คือน้องก็เตือนแล้วบอกเอ๊ะทำไมไฟมันกระพริบกระพริบปิ๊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 บสักพักดับไปเลย
แต่ก็ดีละค่ะเพราะว่าเมื่อกี้คุณพี่ไฟช็อตค่ะหมดแรง
ค่ะ คือไปเติมพลังมาค่ะตอนนี้คืออยากจะบอกว่านางมาเต็มเลยนะคะแบตเต็มค่ะ
หิวข้าว ค่ะนี่แล้วเมื่อกี้เราพูดกันเรื่องอะไรเนี่ย
ค่ะ อียิปต์ค่ะคุณพี่
อ๋ออียิปต์ค่ะ
ค่ะ
ยิป
หยิบค่ะอียิปต์นะคะไม่ใช่ปอบหยิบนะคะคุณพี่
อียิปต์เหรอคะโอ้ยตายแล้วค่ะคืออียิปต์เนี่ยนะคะคุณน้องค่ะก็คือที่จะพูดถึงเรื่องอียิปต์เนี่ยเพราะว่ามันมีไอ้พรรคการเมืองเฮงซวยห่วยแตกนะคะไอ้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
แหมพอเขาเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น
อ๋อทำไงคุณพี่
ไอ้พรรคนี้คุณน้องขาประชาธิปัตย์คุณน้องทราบไหมครับว่าแปลว่าอะไร
อ่ะเขาบอกประชาธิปไตยสิโอ้คุณพี
แล้วไอ้หัวหน้าพรรคเนี่ยนะคะมันไปจบมาจากที่ไหนคะ
่ ค่ะ ออกฟอร์ดค่ะ
ออกเหล็กละมั้งคะ
ค่ะคุณพี่อังกฤษเชียวนะคะคุณพี่ค่ะค่ะ
คือมันเป็นนายกรัฐมนตรี3สัญชาติค่ะ
เออใช่เยอะเชียวนะเออเยอะเยอะเยอะ
เยอะค่ะ ชาติชั่วไงคะเพิ่มให้ชาติหนึ่งค่ะ
ถูกค่ะนะคะเออเพิ่มให้เติมให้นะอ่ะ
นี่ คุณน้องขา
ค่ะ
ก็คือความจริงเนี่ยนะคะคือการก่อการรัฐประหารเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะท่านผู้ชมขามันไม่ถูกต้อง
อืม ใช่
ถึงแม้ว่าคุณจะมีเหตุผล
อืมแต่คือวิธีการมันก็ไม่ถูกอยู่ดีอืม
มันไม่ถูกถ้าอะไรที่วิธีการของมันได้มาโดยไม่ถูกต้องเนี่ย
ใช่
ผลที่จะออกตามออกมา
ถูกมันก็จะไม่ถูกต้องมันก็คือทุกอย่างเนี่ยมันก็ผิดรูปผิดฝาผิดตัวไปหมดอ่ะอ๋ออืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถึงแม้ว่า คุณพี่เนี่ยถ้าคุณพี่ไปอยู่ที่ประเทศอียิปต์คุณพี่ก็จะออกไปประท้วงประธานาธิบดี
ค่ะ โอ้
แต่คุณพี่จะไม่ยินดีด้วยกับการซึ่งมีทหารออกมาก่อการรัฐประหาร
อ๋อใช่เพราะมันอย่างที่คุณพี่บอกอะคือมันไม่ใช่แค่ว่าประเทศเราไม่ยอมรับนะประเทศอื่นทั่วโลกก็ไม่ยอมรับแล้วคือมันส่งผลเยอะแยะมากมายนะคะการรัฐประหารที่เนี่ยโอ้โหเกิดครั้งหนึ่งนะโอ้โหประเทศชาตินี่คือถอยหลังลงไปอีกอะเรื่อยๆอะ
ใช่ครับ ถอยหลังลงไป
อ๋อ
130 ปีเลยนะคะคุณน้องขา
ใช่คือต้องโอ้ยเหมือนปิดประเทศอยู่อย่างนั้นนะคุณพี่อ๋อ
คุณน้องขาก็คือเนี่ยนะคะไอ้พรรคประชาธิปัตย์พรรค สุนัขรับใช้ระบอบเผด็จการอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ค่ะ ค่ะ
พอเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นปุ๊บ
อืม
มันออกมาบอกว่า
ว่ายังไงคุณพี่
ให้
ให้ประเทศไทยเนี่ย
อะไร ดูไว้เป็นตัวอย่าง
อ้าวยังไงดูทำไมล่ะคุณพี่
คุณน้องขาคือประเทศอียิปต์เนี่ยนะครับเขาดูประเทศไทยเป็นตัวอย่าง
โอ้ อ๋อคือเห็นแล้วเป็นแบบอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าประเทศเราเจริญกว่าใช่ไหมคุณพี่หรือยังไง
เพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะก่อการรัฐประหารตั้ง
<laughs> อ๋อ
17 ครั้งมากเกือบมากที่สุดในโลก
คือมันเยอะไงเขาเลยเอาของเราเป็นเยี่ยงอย่างอะไรอย่างงี้
ใช่ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คือ
คือมันน่าภูมิใจไหมเนี่ย นี่คุณพี่มีรูปไปดูด้วยนะ
เลือก ตายแล้วก็คือเนี่ยนะคะอันนี้รู้สึกก็คือภาพการชุมนุมคุณน้องขาแล้วมันเนี่ยเดี๋ยวคุณเอาภาพเมื่อกี้ว่าเอาเมื่อกี้คุณน้องขาคุณน้องว่ามันเยอะไหมคะ
อ๋อ ค่ะ อืม เอาเมื่อ กี้ขอดูภาพเมื่อกี้ค่ะ ค่ะ โอ้เยอะคุณพี่เต็มไปหมดเลยนะ
นี่คือในห้องตัดต่อขาคุณพี่อยากจะดูภาพของม็อบหน้ากากขาวอะค่ะ
ค่ะ ม็อบหน้ากากขาวถ้าเกิดมีคลิปให้ดูหน่อยมาเปรียบเทียบกันเลยนะ
ก็มันต้องให้ไม่เห็นชัดๆนี่คือรายการของเราเนี่ยนะคะไม่ใช่ช่องบูสกายช่อง
อ๋อ นะคะ อ๋อ ถูกค่ะ
SOTV ค่ะ
ใช่
กุข่าวปั้นข่าวเท็จมาเป็นเรื่องคุณน้องขามีไหมคะ
ถูก ขอดูหน่อยนะคะภาพการชุมนุมของหน้ากากขาวที่ไหนก็ได้นะ
นี่ หล่อนบอกให้ผู้ชายของหล่อนเนี่ย
ค่ะ ไม่เขาทำอีกฝั่งหนึ่งคุณพี่ค่ะ
ตาย
ค่ะโหคุณพี่นี่ริดรอนอีกแล้วนะค่ะ
ในระหว่างที่กำลังรอให้น้องเขาเนี่ยนะคะหารูปขึ้นมาเนี่ยนะคะเป็นเพราะหล่อนคนเดียวนี่แหละ
ค่ะ ทำไมคุณพี่
ทำไมผู้ชายเนี่ยเหนื่อยอ่อนเพลียอ่อนระหยแรงมาทำงานนี่ไม่มี
น้องไม่ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆอย่างเดียวเลย
อ้ายตายแล
โอ้โหคุณพี่
้ว
เอ๊ะคุณพี่เห็นไหมคะที่เขาจะสังเกตนะจะถ่ายแค่ข้างหน้าเพราะข้างหลังมันไม่มีคือเหมือนว่าตอนเขามาเอ้ยมาข้างหน้าเยอะๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเนี่ยนะคะเอาเปรียบค่ะ
อ่ะ ใช่
คุณน้องขาช่วยหาภาพคนเสื้อแดงที่ชุมนุมที่ราชประสงค์พื้นที่เดียวกันเลย
ถูก ใช่เอาวันที่19เลยล่าสุดนะ19พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
เอาดาวที่มาดาวให้เอาให้
ลองดู โอ้ยนี่คุณพี่
ตายแล้ว
โอ้ยนี่เขาบอกว่านี่ระดมกันมาสุดๆแล้วนะฝั่งซ้ายนะคะในรอบหลายปีมารัฐบาลฝั่งขวาค่ะมากันทุกปีแค่มารำลึกเฉยๆโอ้ยคุณพี่
นี่ นี่สถานที่เดียวกันเลยนะคะท่านผู้ชมขาโอ้ตายแล้วโอ้ยเอาลงไปได้แล้วค่ะคุณวิหัวใจจะวายค่ะ
ถูกค่ะ ถูกค่ะคือขนาดฝั่งซ้ายเนี่ยนานๆมาทียังได้มาแค่นั้นเองนะคุณพี่
ของเราเนี่ยมาเป็นเรียกว่ามา
ทุกปีเป็นประจำโอ้ยยังสามารถโอ้ยมากันโอ้ยเรียกว่าโอ้โหตับไหมอ่ะ
คือคราวนี้เนี่ยนะคะก็เห็นแล้วค่ะว่าขนาดม็อบเนี่ย
อืม
มันต่างกันอ่ภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะพูดอะไรเนี่ยนะก็รู้จักหัดหาข้อมูลซะบ้างเดี๋ยวเขาจะเรียกว่าไม่มีสมอง
ใช อืม ถูกค่ะ ใช่ค่ะจะถามว่าโง่นะคะ
คุณน้องขาคือคุณพี่อยากจะอธิบายให้นิดหนึ่งนะคะคือประเทศอียิปต์เนี่ยเขาเพิ่งผ่านเขาเรียกว่าอาหรับสปริงคือมีการ
อืม ค่ะ อืมอืม
ก่อการเรียกว่าปฏิวัติประชาชน
ค่ะ
ปฏิวัตินี่หมายถึงสิ่งที่ดีนะ
ค่ะค่ะ
คือเปลี่ยนจากสิ่งที่ไม่ดี
ให้เป็นที่ดีกว่าเหมือนเริ่มใหม่อย่างนี้ใช่ไหมคุณพี่อืม
การรัฐประหารเนี่ยมาจากคำว่าคูเดต้าหมายถึงการฆ่ารัฐให้ตายรัฐเห็นไหมแล้วก็ประหาร
อืม ประหารอืมอืมอืม
คือฆ่ารัฐให้ตายเพราะฉะนั้นความหมายมันต่างกัน
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ปฏิวัติประชาชนคือเปลี่ยนจากไอ้ระบอบเผด็จการเนี่ยคุณพี่ก็จำชื่อประธานาธิบดีเขาไม่ได้หรอก
อ่า ค่ะ
เสร็จพอเปลี่ยนปุ๊บประเทศเขาปกครองโดยระบอบเผด็จการมาอย่างยาวนาน
อืม
คนมันก็ไม่มีบารมีคนที่จะขึ้นมาแทน
อ๋อใช่ใช่เหมือนอยู่ภายใต้อำนาจของคนอื่นมาตลอดโอ
คือ ของเขามานานก็คือยังไม่มีบารมีพอที่จะมาบริหารประเทศซึ่งมันวุ่นวายมันมีปัญหา
้ ค่ะ คุมทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ ค่ะ ค่ะ
ความยากจน
อ่า
ปัญหาต่างๆนานามันหมักหมมมัน
เออคือยิบย่อยอ่ะเออมาสะสมมาเยอะเออค่ะ
ปัญหาต่างๆมันสะสมมาเยอะ แล้วมาดูประเทศไทย
ค่ะ
คุณน้องขาประเทศไทยนี่ท่านนายกทักษิณเป็นนายกกี่ปี
อืม เป็นนายกมาแปดนะคะพี่
คือ 5 4 บวกปรับอีกปีครึ่งเป็น6 ปีครึ่ง
สี่ อ่ะปีครึ่งอ่ะ อ่ะอ่ะ
คือเพราะฉะนั้นนายกทักษิณเนี่ยก็มีเรียกว่า มีความเรียกว่า popular
อ่ะคือเขาเรียกว่าอะไรมีเครดิตอ๋อ
มีความนิยมมีบารมี
ใช่มีความนิยมอืมอืมอืม
เสร็จปุ๊บเห็นไหมคือประเทศของเรากับประเทศอียิปต์เนี่ย
ค่ะ
มันต่างกัน
ใช่
ผู้นำฝ่ายของประชาชนเนี่ย
อืม
เรียกว่าก็มี power พอสมควรถึงจะต่อสู้ได้กับ
ใช่ค่ะ คือมีความน่าเชื่อถืออ๋อ
แล้วก็มี power พอที่จะต่อสู้กับไอ้ระบอบ
อ่ากับ อ่า
อำมาตย์ได้แต่ของประเทศอียิปต์เนี่ยถูกกดขี่
ใช่ใช่ ถูกคุกมานานอ๋อ
เพราะฉะนั้นคนที่เขาขึ้นมาใหม่
อืม
เขาก็ไม่มีบารมีพอที่จะทำให้ประเทศเนี่ย
อาจเจริญขึ้นอย่างนี้เหรอคุณพี่อืม
คือสงบแล้วก็บริหารราชการไปได้อย่างเรียกว่าราบรื่นและปัญหามันก็โอ้ยคนนู้นก็จะเอาอย่างนี้คนนี้ก็จะเอาอย่างนั้น
อ๋อ รับรื่นอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อย อ๋อ คือร้อยพ่อพันแม่ปัญหามันก็เยอะไปหมดอย่างนี้โอ้
ปัญหามันก็เยอะไปหมดประกอบกับคือพรรคของเขาเนี่ยเป็นพรรคเขาเรียกว่าพารอรภาพมุสลิมก็คือพรรค
อืม ค่ะ อืม
หัวมุสลิมสุดโต่ง
คือเหมือนว่าหัวนิยมเหมือนแบบอ๋อแบบสุดๆเลยอย่างเงี้ยอ๋อ
ต้องการจะเปลี่ยน ต้องการจะเปลี่ยนประเทศให้เป็นประเทศรัฐอิสลาม
อ๋อ
แล้วก็ไปกดขี่ข่มเหงชาวบ้านชาวช่องเขาจนประชาชนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ยอม
อืม อืม อ๋อ
ก็เกิดมีการ
อ่ะ
ก่อการประท้วงขึ้น
ค่ะ
แล้วก็คือซึ่งมันก็เป็นสิทธิโดยชอบธรรมนะ
ก็คือมันสามารถออกมาประท้วงได้อะในสิใช่ใช่โดยที่ไม่ทำความเดือดร้อนอย่างนี้เออ
โดยสงบ คือไอ้เรื่องปิดถนนมันเป็นเรื่องธรรมชาติคนมันเยอะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
มันไม่ใช่เหมือนม็อบนักข่าวนะคะ
ถูกค่ะโอ้ยมาเดินกันตามริมฟุตบาทก็ได้อะมันไม่ใช่แบบนั้นอะเออ
ไม่ จำเป็นจะต้องลงไปเดินถนนให้มันรถมันติดเลยคุณมาแค่นั้นน่ะ
อืม ใช่ ถูกนะคะก็คือก็เดินไปในที่ที่เขาให้เดินดีกว่าไหมเออ
ก็ฟุตบาทอ่ะ
ถ้าจะไปกระจายตัวให้มันดูเยอะทำไมเออ
ก็ ใช่ไงคุณน้องค่ะก็คือไปกระจายตัวให้มันดูเยอะ
เออ เออแล้วคือ ใช่แล้วคือพอไปดูภาพจริงๆมันเยอะไหมไม่เยอะนะ
ก็เห็นอยู่เนี่ย
มันคราวนี้มันกลายเป็นนับคนได้เลยอ่ะ
เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับคุณน้องคือปัญหาเขาสะสมมาเยอะ
เออ ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าคือคุณพี่ก็สนับสนุนให้มีการ
ออกมาอย่างเงี้ยอ่ะอืม
ออกมาเรียกร้องในสิ่งที่ตัวเองต้องการแต่คุณพี่เนี่ยไม่ชอบ
ค่ะ อืม
และไม่สนับสนุนและต่อต้านการที่แสดงความยินดีเมื่อมีการก่อการรัฐประหารเกิดขึ้น
อ๋อคืออย่างที่คุณพี่บอกอ่ะมันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วกับการที่มีคนออกมาสนับสนุนเนี่ย
อ่า อ่า
มันยิ่งเป็นการย้ำจุดยืนของคนนั้นชัดเจนเลยนะว่าเขาเนี่ยสนับสนุนเต็มที่
อ่า ก็คืออภิสิทธิ์เนี่ย
ใช่
คือตัวเองเป็นพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตย
อืม คือชื่อพรรคตัวเองก็บอกอยู่แล้ว
ประชาธิปัตย์แต่ดันเสนอหน้าไปสนับสนุนการก่อการรัฐประหาร
ใช่ ถูกคือมันขัดแย้งกันคือถ้าเกิดเขาพูดอยู่ในฐานะพรรคเผด็จการอะไรเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิด
เออเพราะว่าคุณเผด็จการพรรคคุณก็เผด็จการอยู่แล้วแต่นี่ไม่
โอ้เผด็จการอยู่แล้ว มันเลยผิด
เออ ถูก
แต่ว่าอย่างว่าแหละค่ะคุณน้องขาภาพนี้เขาตอแหลค่ะ
ค่ะคุณพี่ โอ้น่ารักนะคะ
น่ารักค่ะเสร็จปุ๊บแล้วปัจจัยคุณน้องว่าปัจจัยอะไรที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้คนเราไม่พอใจมากที่สุดเรื่องอะไร
ค่ะ เรื่องน่าจะเป็นเรื่องความเป็นอยู่ไหมคุณพี่หรือว่าหรือว่าเรื่องสิทธิหรือเรื่องอะไรต่างๆอ่ะที่เป็นสิ่ง
คุณน้องว่าอะไรที่สำคัญที่สุดเอาอย่างเดียว
คือเงินเลยอ่ะเออเรื่องเงินเลยอ่ะเออ
ใช่ไหมคะท่านผู้ชมขาจะประท้วงเนี่ย
คือปากท้องเลยอ่ะจริงๆ
คือเรื่องปากท้องเนี่ยสำคัญที่สุด่
อืม ใช
คุณน้องที่อียิปต์เนี่ยคือยากจน
อืม
คนรวยก็รวยสุดๆคน
ใช่คนจนก็จนมากอย่างนี้เออ
แล้วคุณน้องขาเมืองไทยนี่มีคนจนสุดๆนะ
คือพอมีบ้างเล็กน้อยนะขอย้ำว่าเล็กน้อยแต่คือไม่ได้มีโอ๊ตเป็นแบบคืนคอนประเทศไม่ได้ขนาดนั้น
อดอยากไหม
คือไม่มีคือไม่ถึงขนาดอดอยากคือเต็มที่ก็คือแบบว่าโอเค ระดับปานกลางอ่ะที่เรายังเห็นได้เยอะอ่ะปานกลางคือพอกินพอใช้เออ
ก็คือ ก็คือเรียกว่าพอกินพอบ้านคุณน้องอยู่คุณแม่คุณน้องอยู่อำเภออะไรคะ
อยู่เมืองค่ะอำเภอเมืองอยู่ลำปาง
อำเภออยู่ลำปาง
ค่ะอำเภอเมืองอืม
อยู่ในเมืองอยู่ในจังหวัด
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ว่าอยู่ในตามพื้นที่คุณน้องเคยไปตามบ้านนอกไหม
อืม อืม เคยคุณพี่คุณน้องอยากจะบอกนะอย่างพวกขนาดชาวเขาชาวดอยเนี่ยเขายังไม่ได้จนถึงขนาดแบบไม่มีอะไรจะกินนะคุณพี่เออจริงๆถูกคือบ้านเมืองมันพัฒนามันเจริญขึ้นไปเยอะแล้ว
คือมันไม่ใช่30 ปีที่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ คุณพี่เนี่ยคะมีเพื่อนค่ะชื่อนางพี่ป้อม
อืม ค่ะ
คุณน้องรู้จักใช่ไหมคะที่เป็นนักร้องอะป่วยแล้วก็ไม่ตายสักทีนึงนะคะคุณเพื่อนคุณพี่เนี่ยนะคะ
ค่ะคุณพี่ ค่ะเหมือนแช่งเลยค่ะลึกๆเนี่ยเออ
ก็ป่วยแล้วฉันก็หล่อนเข้าโรงพยาบาลค่ะคนอื่นนี่นะครับป่วยทีหลังค่ะตายไปหลายคนแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อนี่อึดอึดอึด
นี่ป่วยมา5 ปีแล้วค่ะเธอก็ยังไม่เป็นอะไรนะคะเธอแข็งแรงค่ะเสร็จบ้านคุณเพื่อนของคุณพี่เนี่ยนะคะเพราะว่าที่เธอแข็งแรงเพราะว่าเธอใช้โครงการ30
ค่ะอดทนอดทน ค่ะ ค่ะ อืม
บาทรักษาทุกโรค
อ๋อเออใช
ถ้าไม่มี 30 บาทนะคะตายไปนานแล้ว
่ <laughs> ถูกคือไม่มีเงินรักษาไงเออค่ะ
อ่ะเห็นไหมเห็นไหมคือเห็นไหมนี่คือเพื่อนคุณพี่นะคือรัฐบาลเขาดูแลไม่ตายเพราะ30
ใช่ อืม อืมใช่
บาท
ถูกคือมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะบางคนเนี่ยไอ้ที่ตายตายไปตายไปไม่ใช่ว่าเพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวว่าอะไรนะคือมันไม่มีเงินไปจ่ายอ่ะเออใช
สมัยก่อนเนี่ยสมัยนี้เนี่ยเพื่อนพี่เนี่ยไม่เห็นไหมว่ารัฐบาลเขาดูแล
่ เออ ถูกคือมันดิฉันจำได้นะคุณพี่มันเคยมีคุณผู้ชมอยู่คนหนึ่งนะชื่อคุณแพรวาขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะเขาเคยโทรมาเขาบอกว่าที่คุณแพรวาเนี่ยรักคุณทักษิณเพราะว่าคุณแม่ของแพรวาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ดิฉันจำไม่ได้เหมือนกัน เขารอดพ้นจากการเป็นมะเร็งได้เพราะ30 บาทนี่แหละ
เพราะ 30 บาทคือรอดชีวิตจากการเป็นมะเร็งเพราะ 30 บาทเห็นไหมครับคุณน้องขา
ใช่ ใช่ใช่คุณพี่ อืม
แล้วคนจนเนี่ยจะไปขับไล่รัฐบาลไหม
อืม ใช่เพราะว่าเออถูกเขาไม่มีทางทำอยู่แล้วเพราะว่าเขาช่วยอ่ะเออ
คือ เขาช่วยก็เห็นแล้วเนี่ยนี่
ใช่ใช
ที่อียิปต์เนี่ยที่คนเขาไปขับไล่รัฐบาลเพราะว่าเขายากจนเขาไม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีเขาก็
่ อืม แล้วคือไม่มีใครยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ
เสร็จบ้านเพื่อนพี่ป้อมเนี่ยบ้านเพื่อนพี่อยู่บ้านโนนหินเหิบค่ะคุณน้องแค่ชื่อหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ ชื่อก็ดูจนแล้วอ่ะเออ
ชื่อก็ดูแบบโอ้โจรมาก
เออดูกันดารนะเออ
แต่พอไปถึงนะคะคุณน้องค่ะมีเดี๋ยวนี้
ค่ะ
3G เข้าไปถึง
โอ๊ยตาย
และบ้านทุกบ้านเนี่ยนะคะมีรถปิกอัพ
ค่ะ โอ้ใช่ใช่คุณพี่เดี๋ยวนี้นะไปตามบ้านนอกแต่จังหวัดนะทุกบ้านมีกระบะทุกคันนะจ๊ะไม่ใช่เล่นๆนะ
ก็คืออีพวกคือก็อีพวกสลิ่มนะคะมันก็คิดว่าบ้านนอกเนี่ยเหมือน30
เออ อืม
ปีที่แล้วหลังคามุงจาก
คือเออมุงจากมุงสังกะสีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเป็นรูเป็นรูอะไรอย่างเงี้ยเออ
เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วเยลอน
ถูกค่ะเขาปูกระเบื้องหินอ่อนกันทุกหลังนะคะ
นี่แล้วคุณน้องขาถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคะสถานี
อืม
P&P Channel จะมีคนดูเหรอคะเขาดูจาดาวเทียมกันหมดแล้ว
ถูกค่ะอยากจะบอกนะคะคือตามต่างจังหวัดเนี่ยเขาติดจานใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยนะคุณพี่เออ
คุณน้องขาก็คือบอกแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยคนจนเนี่ยมันไม่ได้จนแบบ
ค่ะ อืม อืมไม่ได้จะแบบไม่ใช่
ไม่ได้ลำบากยากแค้น
คือไม่ถึงขนาดต้องแบบขุดดินกินแล้วไม่ได้ถึงขนาดนั้นเออ
ก็มีรถปิกอัพมีบ้านมี่นู่นมีนี่มีคุณภาพชีวิตที่ดี
ใช อ่า อืมถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมขาแล้วคนซึ่งอยู่ในระดับรากหญ้าเนี่ยเขาจะไปขับไล่รัฐบาลทำไม
อืม ถูกใช่ในเมื่อเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอ่ะ
แล้วในเมื่อรัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนตั้งแต่โครงการกองทุนเงินล้านใช่ไหมคะไม่ใช่โครงการ
อืม ค่ะ
SML นะคะ
ค่ะมาหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะตอนนี้
คุณน้องคุณ
ค่ะ
รู้จักโครงการ SML ไหมคะที่เขาขายอะไรนะคะคุณน้อง
รู้จักใช่คุณพี่ โอ้เยอะนะคะคุณพี่ค่ะแล้วคุณพี่บอกหน่อยจ้ะอ่ะ
คุณน้องจำไม่ได้คุณลุงไพเราขายอะไรครับ
อ่ะตู้น้ำมันค่ะคุณพี่
ตู้น้ำมันหยอดเหรียญราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ โอ้70,000 80,000ประมาณนี้อ่ะค่ะค่ะ
70,000 80,000 บาทนะคะตู้น้ำมันหยอดเหรียญนะคะท่านผู้ชมขาแต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์โครงการ
ค่ะเอ๊ะจะอ่ะ
SML ค่ะตู้น้ำหยอดเหรียญค่ะ
ค่ะ ตู้น้ำละ200,000
240,000 บาท
คือซื้อตู้น้ำมันได้ประมาณสี่ตู้เออสี่ตู้ประมาณสามสี่ตู้อ่ะโอ้ค่ะ
3 ตู้ 4ตู้ คุณน้องขาก็ใช่ไหมคะก็คือพรรคไทยรักพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนพรรคเพื่อไทยเนี่ยช่วยเหลือคนจนคุณน้องรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณพี่มาจัดรายการเป็นยังไงคะ
อืม รถเมล์ฟรี